ตากลมเจ้าคมมันดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพ่น้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ช่องฟังก์ชั่นอินดี้นะครับวันนี้ก็จะมาดู ดูวัวนะครับพา ลุงกับป้ามาดูวัวนะครับที่สนาม ตลาดวารินนะครับผมเนี่ยครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับใน ในการเข้าไปดูวัวในสนามวารินนะครับว่าเขามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็กำลัง เดิน เข้าไปใน สนามนะครับตอนนี้ก็มีลุงกับป้านะครับแล้วก็อันน้องอันนะครับ ในห้อยใหม่นะครับเนี่ยครับสองคนเนี่ยหนุ่มๆอยู่เลยครับ เลาะหาซื้อวัวนะครับผมที่ตลาดวารินนะครับ ช่วงเช้าๆครับมีหญ้าขายด้วยนะ โอ้ มีหญ้าก็มีขายด้วยนะ นี่ก็ ช่วงหกโมงเช้าครับ อากาศเย็นๆมาเดิน ซื้อวัวนะครับ นี่ครับมีบริการ ขายหญ้า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหญ้า ในเตียงมีนะครับ มาละสิบบาท นี่ แม่ ขายยังไงครับนี่
อ่าหกมัดร้อยจ้า
หกมัดร้อยนะครับ
มัดละสามบาท
มัดละเก้าบาทอืม หญ้าสวยครับผม เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ครับมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับ ครับ นี่การเซ็นชื่อครับลงทะเบียนด้วย ครับพี่ๆอสมครับนี่ นี่ครับ ทะเบียนแล้วลงชื่อครับล้างมือ
กี่คนคะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
คนเดียวก็ได้นะคะ
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
แม่จ้า
อืมนะครับ
กันบอกคะ ค่ะ ค่ะค่ะ เพิ่นลงแล้วเพิ่นลงแล้วค่ะ
ครับ
โอเค มันอัน เชิญค่ะล้างมือค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณครับนี่ครับเรียบร้อยครับ
บ่ต้องล่องก็ได้ล่องไหนจอย
นี่ป้ามาแล้วครับ
ล่องเดี๋ยวมารับการเท่านั้นล่องผู้เดียวก็ได้
บรรยากาศที่สนามครับนี่ก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับป้องกันนะครับ ให้รถวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ นี่ครับ ทางเข้า
มื้อหน้าเจ้ากูมาขายกันนะ
ว้าวครับ มีน้องยานครับ ช่องฟังก์ชันครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ช่องฟังก์ชั่นอินดี้ครับ มีโทรศัพท์บ่พอ ที่กดติดตามให้ นะครับ บรรยากาศ นี่ครับ ลุงครับลุงหำนะครับ นี่ตลาดวารินนะครับ ครับลุง
ว่างัวก่อนแล้วจังว่าบ่กล้วย
อืม
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวลุงบอกว่าจะไปดูวัวก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูควาย
อ๋อไปกล้วยไปว่างัวก่อน
นะครับตอนนี้บรรยากาศ ไปเบิ่งงัวไปเบิ่งวัวก่อนเนาะเบิ่งงัวก่อนเนาะลุงเนาะ
โอ้ยว่างัวก่อน
ไปเบิ่งไปเบิ่งงัวก่อน นี่ครับ นี่อู้นี่นี่มาแล้วครับมาแล้ว สองหนุ่ม ว้าว โอ้ยใจตัวครับ ก็จะ วุ่นวายเลยนะครับ <laughs> นี่ บรรยากาศครับ โอ้ นะครับดูนะครับ มีของมาขายเยอะเลยครับเนี่ย ทั้งแว่นตานะครับกระเป๋า อยู่นี่ครับเชือก นี่ สวยๆครับอยู่นี่มีหมดเลยครับ ร้านขายของในนี้ก็มีครับ แต่เราจุดประสงค์เราคือตอนนี้ก็คือ มาดูวัวก่อนนะครับ อันดับแรก เห็นว่าป้าอยากได้วัว นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องสับ โอ้มีนกทอดก็มีครับนี่ครับ อันนี้ยังนี่ครับพี่นกครับ นกยังนี่พี่ น่ากินมากเลย สามร้อยห้าสิบ โอ้ดูให้แม่ค้าด้วยโอ้แม่ค้าสวยด้วยครับ ดูนะครับเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศข้างในนี่ดีมากนะ มีทุกอย่างครับ เอ๊ะ ข้ามทางก่อน โอ้ทางนี้ควายครับ เดี๋ยวเราไปดูวัวก่อนอันดับแรก นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวัวนะครับ นี่นะครับตลาดวัวนะครับผมมาแล้ว เดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะครับ นี่ เยอะแยะเลยครับผม โอ้ย เยอะมากเลย ไปเราไปดูกันเลยครับผม ดูครับ ดูว่าจะชอบตัวไหนนะครับ วันนี้ <laughs> จะได้ตัวไหนกลับบ้านนะครับ เนี่ยครับ โดยพาลุงหำนะครับ มืออาชีพเก่านะครับ พามาเดินซื้อวัวนะครับ ที่ตลาดวารินนะครับ ผมวารินนะลุงเนาะ
แม่น
ตลาดวารินนะครับ วันวันมือวันไหนวันอาทิตย์นะเนาะ
วันอาทิตย์ที่มัน
ทุกวันอาทิตย์นะครับ ผม ทุกวันอาทิตย์ เนี่ยครับ เยอะเลยครับ
วันพุธกับวันอาทิตย์
วันพุธกับวันอาทิตย์เนาะลุงเนาะ
แม่น
ท่านใดนะครับ พี่ๆท่านใดนะสนใจนะครับ ก็มาได้ครับพุธกับอาทิตย์มีให้เลือกเยอะแยะไปเลยครับชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนก็มาเลือกมาซื้อเอาเลยนะครับนี่โอ้ดูครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เดินไปก่อนครับ เดินดูก่อน เดินดูไปก่อนครับ ยังไม่ถูกใจตัวไหนครับ โอ้นี่นี่ดูนะครับ โอ้นี่เขาก็ผูกหลัก ดูว่าจะถูกใจตอนนี้ก็เดินดูก่อนครับ ตอนนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครครับ ตอนนี้ เยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูตรงดูนะครับวัวเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย มีให้เลือกเยอะนะครับเนี่ยเราไปดูครับ ตอนนี้ลุงหำนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นไกด์นำทางครับ ที่จะพาไปดูวัวสวยครับเท่าไหร่นะพ่อตัวนี้เท่าไหร่นะครับสามหมื่นห้าต่อรองราคาได้โอ้ตัวนี้สามหมื่นห้านะครับนี่ตัวนี้เท่าไหร่พี่ ตัวนี้สองหมื่นแปดโอ้เนี่ยตัวตัวเล็กนี่ครับ ตัวเล็กเนี่ยสองหมื่นแปดตัวตัวตัวแม่เนาะพี่เนาะตัวนี้สามสิบห้าสามหมื่นห้าพันบาท โอ้โอ้ตัวนี้ครับอืม
แม่นไหน หัวก็เป็นแยกกัน
ตัวนี้ตัวอะไรนะพี่ตัวดำเป็นตัวนี้ตัวอะไรนะครับ ตัวนี้
ลูกมันแม่ลูกแม่ลูก
อ๋อแม่ลูกเท่าไหรครับนี่
หกแปดมันไม่เอาใส่กัน
หกหก
ตัวสามหมื่นสี่เท่านั้นเนาะ
หกหมื่นแปดโอ้
ขายถือแล้วมันไม่ได้ขาย
ร้านนี่ก็แม่
แม่ลูกเนี่ยหกหมื่นแปดครับ
แม่ลูกหกหมื่นแปดนะครับ
แม่ลูกแรกนี่ ลูกก็โห่ เอาไปเลี้ยงได้แม่ขายให้ถือ เอาไปเบิดโดดไผก็อยากแยกกระดูกมันผมก็อยากแยกนะ ผมอยากแม่นบ่
โอ้สองตัวหกหมื่นแปดครับเนี่ย แม่ลูก มากบ่ป่า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็เลือกอยู่นะครับตอนนี้เดินเลือกอยู่เพราะว่าวัวเยอะ
หกแปดแม่ลูกหกแปด
สองตัวนี้หกสิบแปด
ห้องเจ็ดห้าแล้วเจ้าเจ้าคนก็ให้รถเขาให้ว่าย้อนเจ็ด
มองไปตรงไหนก็มีแต่วัวนะครับตรงนี้ตลาดวัว โอ้นี่ครับ ตรงนี้ก็สวยนะแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปถามราคาดูดิ ตัวนี้สวยดี ตัวนี้เท่าไหร่พ่อนี่
นั่นกับของเพิ่น
ไหน
เซเซไอ้มงสี นั่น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 
ใช่ล่ะ
นี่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 
เพิ่นบอก
ครับผม อาจารย์อาจารย์
ดูตรงนี้มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมจะถามราคาว่าวัวขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ พ่อ
ครับ
ตัวไหนตัวนี้ราคาเท่าไหร่นี่
แปดห้าครับแปดห้า
แปดสิบห้านะครับ
เมาจะจ่อได้ครับบ่ได้
แปดสิบห้าลดราคาได้บ่นี่พ่อนี่
ลดได้จักหน่อยครับ
ลดได้จังหน่อยอืมแปดสิบห้านะครับ ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ตัวแม่ตัวแม่สมสมสมสี่เดือนกว่าหรอก
ทองครับนี่ สมสี่เดือนกว่า
งัวตัวนี้ตะกี้เขาให้แสนเอ็ด
โอ้ให้แสนเอ็ดครับแต่ก่อน
เออบาดนี้ ลูกลูกหลานชายแล้วนั่นเป็น
ครับ
บอกง่ายๆว่าไปเอาลูกสาวเขา
อ๋อ
แล้วให้มาขายให้มาขายให้
อ่า ดูนะครับเนี่ยครับ
บอกง่ายว่าค่าดองหลาน
อ่า สวยครับเนี่ย โอเคครับพ่อครับขอบคุณครับ
ครับผม
ดูต่อครับไปดูต่อโอ้หลายใจมาก อืมครับ สูงครับเนี่ย ยังไงไปดูนะครับ โอ้ครับมีวัวให้ซื้อ ตัวนี้เท่าไหร่พอเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองครับ โอ้
ขายก็มีหรอก
เจ็ดหมื่นสองพันบาทนะครับดูนะครับ
หนังหนาดีครับ
หนังหนาดีครับ หางท้ายใหญ่ครับ
เป็นแม่บอก ได้
โอ้สวยสวยนะครับเนี่ย
มากระทบ
เอาขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผม
โอ้ ไอ้ลูกวัวก็มีนะครับเนี่ยลูกวัวตัวเล็กๆก็มี ท่านใดพี่ๆท่านใดชอบนะครับเนี่ยก็มาเลือกซื้อเอาเลย เขาก็ถามราคาไปเรื่อยเนี่ย ดูไปก่อนนะครับ เดินเดินเลือกครับเดินเลือกซื้อครับเราเป็นลูกค้าเราก็เดินไปเรื่อยๆเลือกไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะถูกใจนะครับอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ หาตัวที่มันดีที่สุดแหละสำหรับเรา ดูนะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะมีทีมงานนะครับลุงป้าแล้วก็น้องๆนะครับ ในห้อยใหม่ เท่าไหร่นี่พี่ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบสอง ต่อต่อราคาได้โอ้ สี่สิบสองนะครับสี่หมื่นสองพันบาท อืม อืมดูนะครับเนี่ย วัวเยอะนะครับเนี่ย เดินไปเรื่อยนะ ต้องระวังนะครับอยู่ในสนามวัวครับเพราะว่าวัว เนี่ยเยอะ เราก็เรื่องระวังเรื่องการชนของวัวแล้วก็ การเหยียบเท้านะครับ วัวเราเดินไปแล้ววัวมันถอยหลัง จะเหยียบเท้าเรานะครับเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าวัวมันผูกใกล้กันนะครับเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับดูนะครับเนี่ย มีแต่ ในห้อยมืออาชีพเลยครับอยู่นี่เยอะ
แม่น
นี่
ใกล้ละสี่เดือนแล้วครับ ประกันประกัน
ตัวนี้เท่าไหร่พอเนี่ย
สามสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันนะครับ โอ้
โอ้ยก็งวดไทยเฮาเนาะแม่ก็ได้
วัวไทย
เดี๋ยวนานหมูกองงอกเงี้ยว
วัวไทยนะครับวัวไทย อีกอย่างนะครับก็ตอนนี้ก็ วัวมีแต่ชิดๆกันก็ระวังวัวเตะนะครับ <laughs> เดินไม่ดีระวังวัวเตะด้วย ตอนนี้ลุงหำกำลังพาเป็นไกด์นะครับเดินดูวัว อืม นมมันติงแสดงว่าท้องมันบอลุง หรือจะไงมันติงตัวหนึ่งบ่ อืม อืม เนี่ยครับ โยมีให้เลือกเยอะเลยนะครับเนี่ย ลุงหำกำลังเป็นไกด์นะครับเดินเลือก ทั้งวัวไทยบรามันบราซิลนะครับวัวลูกกระทบลูกครึ่งครับอยู่นี่หมดเลย เอามาเลือกซื้อเอานะครับ ตัวผู้ตัวเมีย แล้วแต่ชอบ นี่ ไป ตามไกด์ของเราไปเลยต่อครับ เนี่ย โอ้แม็กมากแบบได้ละแม็ก พอตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ หกสิบสามครับเนี่ย หกสิบสามมีลูกป่ะพ่อ โอ้หกสิบสามนะครับหกหมื่นสามพันบาทนะครับ มีลูกด้วยหนึ่งตัว อ๋อ ตัวนี้ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ โอ้ย อีกอย่างก็ระวังวัวชนด้วยนะ โอ้ขาใหญ่มาก เราเดินเพราะวัวมัน อยู่ใกล้กันนะมันชิดกัน ต้องระมัดระวังด้วยนะครับการเดินนะครับ หนึ่งกลัววัวเหยียบเท้าเราสองกลัววัวจะชนเรา ห้าสิบเจ็ด โอ้ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่มารนะครับตัวนี้ แม่มารคือแม่ท้องนะครับ โอ้แม่สาวด้วย แม่สาวด้วยนะครับ นี่นะครับลุงเคนครับ แกได้วัวแล้วครับ <laughs> สองหมื่นเจ็ดนะลุงเนาะ สองหมื่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า สวยขนาดไหนนะครับผม กับป้านะครับป้าก็ได้แล้วสามหมื่นหกนะครับ โน่นครับอยู่ฝั่งโน้น ป้าครับ ไปดูว่าป้าชอบตัวไหนครับตัวนี้วะลุง ป้าว่าตัวนี้วะครับนี่ ตัวนี้วะป้า
หกพันห้าก็พอเอาแล้วล่ะ
เอาวางใจกันก็จะ
ก็จบปานนี้แล้วงัว
จบอยู่ราคาพันจบพอ
<laughs> ขาดกันห้าร้อยหนึ่ง
ราคาให้มันจบจบไปสิ
เท่าไหร่นี่พ่อตัวนี้ครับพ่อ
สิขายเพิ่นสามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ลดลดลงในเมื่อไหร่พ่อพ่อ
เพิ่นให้หกพันข่อยสิเอาอีกห้าร้อย เนาะสิไปเฮ็ดใบให้นี่ แล้วก็ซื้ออยู่ครับ
โอ้
สามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้าลดให้หกพันบ่
ก็ให้หกพัน งามเป็นยังแล้ว เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่กันเอาไปเฮ็ดใบให้
ตอนนี้กำลังต่อรองราคาอยู่ครับตอนนี้เห็นป้าชอบตัวนี้นะครับ สามหมื่นหกนะครับตัวนี้นะ วัวก็ยาวอยู่นะ
ตัวมันยาวดี
วัวก็ยาวอยู่
จะเลี้ยงหน้าตางามอยู่หรอก
มันกลัวมากว่ามันหู จับไปอะไรอย่างงี้
ไปไม่น่าด้วยแพงหรอก
เอาผมหกพอดีเห็นนะ
เอาขายนะมา ที่ไปเฮ็ดใบให้มา มาขายแล้วล่ะ เออ ไป
ลงอีกบ่ได้บ่ลงอีกบ่ได้บ่
โอ้ยตัวกันแล้วไอ้รถลูกยีคนก็เศร้า โยมเลย
สามหมื่นหก
แม่สาวบ่ทันได้อันนี้
เจ็ดปีพอ
สองปี ประมาณสองปี เพราะเอาอยู่หรอมันยาวก็ยาว แข้งขาคนก็ประกันให้ ประกันแข้งขา
ท้ายดำนะ วัวยาว
เพราะประกันให้อยู่
ลดลงในวันไหนว่าพอ
กันอยู่
เอาอยู่บ่ล่ะ
เขาเอาเปล่า
เอา
หกพันซื่อๆนี่เนาะพ่อใหญ่
ก็หกพันเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้ว
พันหนึ่งก็สิไปเฮ็ดใบให้ การแข่งขานี่ล่ะให้ก็ม่วน จบงามเฮาเบิ่งเอาเอง
ให้เพิ่นไปเฮ็ดไป
สิเฮ็ดไว้ ก็ลงใส่ละบัดนี้บ้าน
เอาจังว่าว่า
หารถอยู่
เออบ่ครบก็สิไปเฮ็ดใบถ่าตัวก็จำหวยพันหนึ่ง ก็วนเมื่อโดดๆเห็นว่า
เพราะว่าถ้าไหนได้อยู่กว่าประมาณกัน
นี่ครับ สรุปว่าจบแล้ว
รถเมื่อพี่โมดอยู่นะ
ไปเฮ็ดใบ
รถเมื่อเทื่อเดียวนะ
นี่มัดจำเงินแล้วครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม
ไปเฮ็ดใบดิ
ถ่ายบ่
เพิ่นถ่ายบ่
ถ่ายวิดีโอก่อนเด้อ
นี่ครับดูนะครับ มัดจำได้ว่าหนึ่งพันบาทนะครับกับพี่เขา ได้นะครับตัวนี้นะครับผม ป้าถูกใจแล้ว
แล้วถ่ายวิดีโอให้ย่าง
วัวยาวด้วยนะสวยด้วย
เฮ็ดต้องพี่มุ่น
แม่นะ
เออต้องพี่มุ่นนะหำ
พี่ม่วนพุ่นแล้ว
เท่าไหร่ป้าสามหมื่นหก
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
เงินพอดีพอดีเลยค่ารถก็บ่มี
แม่สาว
มันได้งามเลยเหรองัวเจ้า
คือบ่รถอีกในจังห้าร้อย
โอ้ย มันสิให้รถอีกอยู่กี่
บ่ได้ค่ารถตัวพ่อใหญ่
แล้วอยู่บ้านให้แล้วบัดนี้
ใช่ ให้ป้าก็ได้ให้ค่ารถด้วยห้าร้อย
เออ ถือมาพอดีพอดีเลย
นอพอนอ
ขออีกห้าร้อยติพ่อใหญ่
โอ้ยข่อยรู้ข่อยรู้
พอได้ค่ารถ
ซ้ำมันละ
ใช่
ซ้ำนี่ก็บ่ได้หยังแล้วล่ะ ไผออกอีซี่ดอก
ดูนี่แม่ครับ
ตอกดักไว้หากินน้ำได้บัดนี้ ตอกดักไว้ซ้ำจะมาเอา
เดี๋ยวไปเฮ็ดจังได๋เนาะค่ารถบ่มีนี่
มีอยู่ดอก
ขอคืนหัวจัก
สามหมื่นหกนะครับ ตัวนี้ป้าชอบแล้ว ปิดแล้วครับตัวนี้
เงินมันมีแค่นี้
ป้าชอบ
ความงามนะมันสี่หมื่นกว่าพุ่นเด้
มีก็งามมีดอก
สวยครับ สวยอยู่ครับ
สวยอยู่ดอกสวยอยู่
ดำอยู่ รถดียังหาลอยไปได้บ่พอ
แม่น
ถือว่าให้ค่ารถป่าหน้านอพอนอ
บ่ได้ดอกมันเอาเงินไปเฮ็ดบีมใบน่ะ
แค่ไปเบิ่งว่า
จำกันน่ะ
เราสามหมื่น
จำกันหกพันน่ะ
สามหมื่นก็งาม
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้ อ่า ที่ผมพามาดูนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับ ก็ มาซื้อได้นะครับ ที่ตลาดวารินชำราบนะครับ ผม อ่าตลาดซื้อวัววันพุธ กับวันอาทิตย์นะครับ ผมก็มาเลือกมาซื้อมาชมนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเราก็มาเลือกดู มาชมได้นะครับ ผม ก็ฝากพี่ๆท่านใดนะครับ ถ้าชอบครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ